หลายท่านคงรู้ข่าวต้าเอสหรือซานไช่แห่ง F4 แล้วนะครับว่าเธอเสียชีวิตจากภาวะปอดบวม โดยป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่มาก่อน แต่ว่าคนอายุ 48 อยู่ดีๆจะเสียชีวิตด้วยไข้หวัดใหญ่และลงปอดแล้วกลายเป็นปอดบวมเนี่ย มันต้องมีสาเหตุ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเรากลับมาเรื่องคนดังกับโรคนะครับ คนดังกับโรคในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณซานไช่นะหลายท่านคงรู้อยู่แล้วล่ะว่าเธอป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ปอดอักเสบเสียชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ประเด็นก็คือว่า ทำไมคนอายุ 48 ปีซึ่งไม่ได้ถือว่าอายุมากนะ ถึงได้เสียชีวิตด้วยไข้หวัดใหญ่ได้อะตรงนี้มันมีความสำคัญนะ ก่อนอื่นก็อย่างที่บอกว่า คุณต้าเอสนะหรือคุณซานไช่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับก็คือว่าน้องสาวของคุณต้าเอสเนี่ยโพสต์ลงใน Instagram บอกว่าพี่สาวเสียชีวิตนะแล้วก็ โดยมาเสียชีวิตเพราะว่ามาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงตรุษจีนนี่เองแล้วปรากฏว่าติดเชื้อ ไข้หวัดใหญ่ แล้วไวรัสมาลงปอดทำให้ปอดบวมจริงๆต้องบอกว่าวันนี้วันที่3กุมภาพันธ์ใช่ไหมตรุษจีนเนี่ยประมาณวันที่28มกราคมปลายเดือนที่ผ่านมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยแสดงว่าแกไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะติดเชื้ออย่างที่บอกว่า 3-4 วันคือจริงๆเนี่ย โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีช่วงระยะเวลาในการเพาะเชื้อ นึกออกใช่ไหมคือคุณติดเชื้อมาเนี่ยคุณอาจจะนั่งเครื่องบินหรือว่าไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วได้รับเชื้อมาเนี่ยกว่าคุณจะแสดงอาการเนี่ยต้องประมาณ 3-5 วัน แต่เนี่ยพอถ้าสมมติว่าเขาติดเชื้อที่ญี่ปุ่นนะ แล้วแสดงอาการปุ๊บเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยระบบหายใจล้มเหลวปอดบวมแล้วก็เสียชีวิตเลยเพราะยังไม่ถึงอาทิตย์ดีเลยนะ สิ่งที่หมอสงสัยก็คือว่าการที่ทำให้เสียชีวิตเร็วขนาดนี้เนี่ย คุณต้าเอสเนี่ยแกมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า เบาหวานความดันโรคหัวใจหรือโรคอะไรที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันแย่ลง นะสงสัยเหมือนหมอไหม ตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนธันวาแล้วก็มกราที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยนะเขาบอกว่ามีคนติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนี่ยประมาณ 1,600,000 คนนะเห็นไหมตัวเลขข้างหลังหมอ 1,600,000 คนโดยเขาบอกนะในโรงพยาบาลในจังหวัดใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นโตเกียวไซตามะหรือชิบะเนี่ย มีผู้ป่วยแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยอย่างน้อยประมาณโรงพยาบาลละ60คน แสดงว่า ระบาดค่อนข้างเยอะมาก จริงๆต้องบอกว่ามีคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะแล้วเอาเชื้อกลับมาติดคนไทยก็มีนะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยติดเชื้อกลับมาจากไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคุณพ่อคุณแม่พามาแล้วไปโรงเรียนก็ไปแพร่เชื้อต่อให้เพื่อนๆในโรงเรียนนะตอนนี้ญี่ปุ่นระบาดมากนะครับไปที่ญี่ปุ่นต้องระวัง อันนี้เป็นภาพของคุณต้าเอสนะที่ออกสื่อครั้งสุดท้ายก็คือแกไปงานเลี้ยงของเพื่อนนะครับนะวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานี่เองก่อนตรุษจีน 3 วันแล้วช่วงตรุษจีนแกก็บินไปญี่ปุ่น อันนี้ไม่รู้แล้วหรอว่าติดเชื้อ ที่นี่หรือไปติดเชื้อที่ญี่ปุ่นแต่แน่นอนว่าแกยังอยู่ญี่ปุ่นไม่ถึงอาทิตย์ แล้วแกเสียชีวิตเลยแล้วแกเสียชีวิตเลยนะ คนที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วเสียชีวิตได้ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าสมมุติว่าเขามีโรคประจำตัวอยู่หรือมีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเช่น คนผู้ป่วยสูงอายุ หรือว่าเด็กน้อยอายุน้อยมากๆเนี่ยภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงป่วยแล้วสามารถติดเชื้อได้หรืออย่างที่บอกว่าเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจแต่คุณต้าเอสเนี่ยหมอไปสืบค้นมานะใน Google นะเท่าที่หาได้นะต้องบอกว่าไม่พบว่าแกมีโรคประจำตัวดังกล่าวเลยยกเว้น ตอนนี้ ยกเว้นไปเจอว่าแกให้สัมภาษณ์ปี 2024 เนี่ยแหละ บอกว่า แกเนี่ย แท้งมาแล้ว2ครั้ง อ๋อแกท้องมาแล้ว4ท้องนะท้องมาแล้ว4ท้องแต่แท้ง2ครั้ง แท้งในปี 2011 และ 2018 2011 กับ 2018 นะแกมีลูก2คนนะมีลูก2คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือ ลูกสาวอายุ9ขวบและลูกชายอายุ7ขวบ ตรงนี้ยังไม่จบ แกบอกว่าตอนช่วงที่แกคลอดลูกชายแกให้สัมภาษณ์เลยว่าปี 2016 เนี่ยตอนนั้นแกอายุ 38 แกคลอดลูกชายแล้วปรากฏว่าแกหยุดหายใจ หมอต้องเอาเข้าห้อง ICU แกบอกแกหยุดหายใจไปแล้วแต่ไม่รู้มีการทำ CPR หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแกบอกว่าแกได้ยินเสียงลูกสาวมาเรียกให้แม่กลับไป เสียงลูกสาวคนโตที่บอกว่าอายุ5ขวบแต่เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรนะคนเอเชียน่ะจะชอบพูดอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ ปรากฏว่าแกก็ให้ข่าวว่าหมอเนี่ยไม่รู้ว่าสาเหตุว่าที่แกหยุดหายใจไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรที่แกเกือบตายแล้วต้องนอน ICU เนี่ย หมอหาสาเหตุไม่ได้ หมอหาสาเหตุไม่ได้คราวนี้เราไปดูกันว่า ถ้าในระหว่างตั้งครรภ์ โดยทั่วไปเนี่ยคนเราจะเสียชีวิตได้จากอะไรนะ อันนี้เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกานะ ที่ท่านเห็นบอก 23% เนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับ ภาวะทางจิตใจซึ่งอันเนี้ยเป็นหลังคลอดบุตรนะหลังคลอดลูกแล้วบางคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าแล้วฆ่าตัวตายเขาบอกว่าที่อเมริกาเยอะขึ้นแต่โดยปกติถ้าสมมติว่าคลอดลูกอยู่แล้วเสียชีวิตเขาบอกอันดับหนึ่งเลย 14% ก็คือเสียเลือดมากเสียเลือดมากนะเสียเลือดมากอันดับหนึ่งนะ อันดับที่2สภาวะหัวใจผิดปกตินะ 13% เลยเขาบอกว่าอาจจะมีภาวะเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหรือมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจโตอันนี้ 9% ทำให้ในระหว่างที่เบ่งหรือทำการคลอดลูกเนี่ยหัวใจวายได้เสียชีวิตได้ แต่เท่าที่ฟังมาก็คือยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเกี่ยวข้องกับปอด แต่มีอันหนึ่งที่ชื่อว่า thromboembolism thromboembolism หลายท่านคงรู้จักแล้วก็คือว่าในระหว่างคลอดหรือในระหว่างเบรกคลอดลูก อาจจะมีลิ่มเลือด อาจจะมีเศษรก หรืออาจจะมีน้ำคร่ำหลุดเข้าไปในกระแสเลือด แล้ววิ่งเข้าไปอุดปอด ในภาวะแบบนี้พอคลอดลูกเสร็จอยู่ดีๆ คนไข้หยุดหายใจหรือออกซิเจนเนี่ยในเลือดเนี่ยต่ำเลย และทำให้เสียชีวิตได้เนี่ยพบค่อนข้างบ่อยนะ แล้วเป็นข่าวค่อนข้างดังในประเทศไทย ก็จะพบแบบนี้ว่าคลอดลูกเสร็จแล้วอยู่ดีแม่นอนรออยู่แล้วก็เสียชีวิตไปเลย คุณต้าเอสก็มีภาวะหมอคาดว่านะ แบบเดียวกัน แล้วภาวะเนี้ยมันส่งผลอะไรในอนาคตหรือเปล่ากับคนที่เคยเป็นภาวะนี้ อันนี้ไปหา paper มาเขาว่า long term outcome after pregnancy related venous thromboembolism เขาบอกว่าคนที่เคยมีภาวะเนี้ยในระหว่างคลอด ปอดอาจจะมีความเสียหาย อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้น แต่คนไข้ไม่รู้ คือเอาง่ายๆคือว่าเขาสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ถ้าสมมติว่าไปออกกำลังกายหรือทำกิจธุระที่ต้องออกแรงมาก หรือใช้ปอดมากเนี่ย อาจจะทำไม่ได้ อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเร็วกว่าปกติ ซึ่งเขาบอกว่าคนที่มีภาวะเนี้ยในระหว่างคลอดบุตรเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตภายใน 5-10 ปี มากกว่าคนทั่วไปด้วยนะมากกว่าคนทั่วไปด้วย ดังนั้นนะ เท่าที่สันนิษฐานก็คือว่า คุณต้าเอสติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ A หรือ B ก็แล้วแต่ และมันลงไปที่ปอด แต่ปอดแกเนี่ยไม่ดีอยู่แล้ว จากที่เคยคลอดลูกมาก่อนทำให้สภาวะปอดเนี่ยเสียหายไวกว่าคนทั่วไป อย่างที่เคยพูดนะ โดยปกติมนุษย์เราถ้าจะมีเหตุให้เสียชีวิตอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ 1 2 3 4 เรียงกันมาตามลำดับ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียว และ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ